วันที่ 17 ธันวาคม 2563 นายฉัตรชัย จันทร์พรายศรี กรรมการการเลือกตั้ง พร้อมด้วยนายทัศกล พรหมจมาศ ที่ปรึกษาประจำกรรมการการเลือกตั้ง พลตำรวจโทสมคิดบุญถนอม และนายอภิชัยเจษฎานนท์ ผู้เชี่ยวชาญประจำกรรมการการเลือกตั้ง เดินทางมาสังเกตการณ์การอบรมกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช และตรวจเยี่ยมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้บริหาร และพนักงาน ให้การต้อนรับณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
วันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้ อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.เท่านี้ผู้แทนคุณภาพก็พร้อมเข้ามาพัฒนาจังหวัดของพวกเรากันแล้วนะครับ เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส